อุบัติเหตุรถกระบะหลุดโค้งพลิกคว่ำในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านหนองนายคุย อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บ โดยสาเหตุครั้งนี้ผู้บาดเจ็บขับรถมาด้วยความเร็ว จะเข้าตัวเมืองสงขลา เมื่อถึงที่เกิดเหตุถนนเป็นทางโค้ง เมื่อคนขับไม่ชำนาญเส้นทางจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น นี่เป็นโค้งอันตรายอีกจุดหนึ่งของเส้นทางสายรองที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ซึ่งผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ได้หลีกเลี่ยงจากเส้นทางสายหลักมาใช้เส้นทางสายนี้ หลายคนอาจจะไม่ชำนาญทาง และยังไม่มีป้ายบอกเตือนในการขับขี่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ความไม่พร้อมของผู้ขับขี่ยานพาหนะ สภาพรถ และสภาพปัจจัยทางท้องถนน อาทิแสงสว่างบริเวณทางแยก ทางโค้ง ทางตรง ทางเบี่ยง สภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ มีส่วนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ทั้งสิ้น ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน กำหนดหัวข้อหลักการรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 ว่า สุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ 2559 เน้นหนัก 2 มาตรการ คือมาตรการป้องกันและมาตรการแก้ไข เพื่อสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มาตรการในการป้องกัน เน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด มาตรการในการแก้ไข เน้นจุดเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งให้มีความปลอดภัย มีส่วนสำคัญในการลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ด้วยสถิติที่ผ่านมาพบว่าถนนสายรองในชุมชนมักจะเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงขึ้น โดยผู้ใช้รถยนต์เลือกใช้เส้นทางสายรองในการเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัด แต่การไม่ชำนาญเส้นทางประกอบกับบางจุดไม่มีป้ายเตือน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ดังนั้นผู้ใช้ถนนสายรองควรศึกษาเส้นทางก่อนเดินทาง โดยเฉพาะช่วงที่มีทางลาดชัน ทางโค้ง ซึ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ควรขับรถยนต์ไปในช่วงเวลากลางคืน โดยเฉพาะช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา เนื่องจากทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ชัดเจน เสี่ยงต่อการตกไหลทางและอุบัติเหตุได้ง่าย แม้ว่าในช่วงเทศกาลของทุกปีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีมาตรการเชิงรุก ตั้งจุดสกัดประจำชุมชนหมู่บ้าน ควบคู่กับการใช้มาตรการควบคุมทางสังคม อย่างไรก็ตามถนนสายรองมีความจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุในช่วงเทศกาล โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงในช่วงเดือนเมษายนนี้ ธวัชชัย วรรณโรจน์ถ่ายภาพ สุภาวดี บุญมี ทีมข่าว NBT สงขลา รายงาน